ตกเยอะมากเลย ครับ มาช่วยเก็บนี่ โอ้หาจริงเลย โอ้ย นี่นี่โอ้โห งั้นเลยครับเนี่ยโอ้ โอ้มะขามงั้นเลยครับตกทุกเช้านะครับลมจะแรงนะครับมะขามที่นี่จะตก เป็นมะขามหวานนะครับต้นเดียว ที่มาจากเพชรบูรณ์นะครับ หลงเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับหลังจากที่ปลูกเป็นสวนนะครับเพราะว่าพื้นดินพิกัดนี้ หวานครับ หวานจริงวะเนี่ย มาเร็ว มาหวานมากเนี่ย มามาทางนี้นะก็ อร่อยครับเพราะว่า ไม่เปรี้ยวนะครับเป็นมะขามหวานนะครับ คือเราได้รสชาติจริงครับ อืม ต้นย้ายใหญ่นะครับต้นพิกัดที่นี่ใหญ่มากนะครับ ขอให้ได้ เด็กที่นี่ได้มาเก็บกินนะครับช่วงนี้อากาศเย็นแล้วก็ลมพัดแรงนะครับ ก็ ไปครับ อร่อยจริงครับ เราเก็บนะครับว่า มันอยู่เยอะไหมนะครับว่า อากาศที่นี่ นะครับเย็นก็จริงแต่ว่าดูครับดูลมครับดู ลมจะแรงนะครับ มะขามก็จะหล่นนะครับ สุดท้ายแล้วคือก็คือ แรงจัดนะครับ ทำให้ กล้อง ถึงก็ล้มนะครับ ยังไงแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ ชาญ ชาแนลนะครับ ช่องที่เป็นวิถีชีวิตนะครับของคนที่นี่นะครับ เจ็ดหลังแห่งนี้นะครับ แล้วก็ฝากให้ทุกท่านนะครับที่ผ่านไปมานะครับ แวะมาพิสูจน์ชมได้นะครับหมู่บ้านเจ็ดหลังของเรานะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระแก้วไม่ไกลนะครับ นะครับห่างจากชายแดนเขมร ห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ไปชมไปเที่ยวตลาดโรงเกลือได้นะครับผ่านไปมาอย่าลืมแวะมานะครับแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ถ้ามาที่นี่นะครับจะพามากินมะขามหวาน ฟรีนะครับฟรีโดยไม่คิดมูลค่านะครับ ชาญ ชาแนลนะครับกดติดตามพวกเราด้วยครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ